สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้นะครับ มือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดมาเลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยมากครับ ใช้งานไปโดยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ รถสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อเลยครับ เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ตัวนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Camry นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ สองจุดศูนย์ G นะครับ คันนี้ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สองจุดศูนย์ G นะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจทรงนี้รุ่นนี้ทรงหรูนะครับ กับมือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์มากๆครับ เดิมบางโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สวยๆ ใสๆ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ คุ้มหรือไม่ชอบหรือเปล่า ท่านตัดสินใจนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำ พนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้ดิสเบรก แล้วก็เป็น แอร์ออโต้นะครับ เลือกเย็นข้างหน้าหรือเย็นข้างหลังก็ได้ครับ มีแอร์แถวที่สองนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ใช้งานแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ชอบสนใจเช็ครถดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ออกเงินแค่บาทเดียวนะครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ ออกบาทเดียวครับ ครอบคลุมทุกอย่างนะครับ เอ่อ ออกบาทเดียวเป็นพิธีนั่นแหละครับ เรียกว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ รอรับรถได้เลยครับ รถสวยนะครับ ทรงหรูนะครับ กับปี สองพันเจ็ด ออโต้ สองจุดศูนย์ นะครับ อัตราการกินน้ำมันนอกเมืองก็ต้องมีสักประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ในเมืองก็ แปด เก้า แล้วแต่จังหวะรถติดหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าทรงหรูครับ มีแอร์แถวที่สองนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย กว้างขวาง ใช้งานได้อึดทนประหยัด ในลำดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ สองจุดศูนย์ ขึ้นอยู่กับว่าชอบและไหวหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสมบูรณ์มากๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ซื้อมือเดียวเงินสดมาเลยครับ เล่มสวยเลยครับคันนี้ ชมเช็คตรวจสอบสภาพท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้เลยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ อยู่ที่บางใหญ่นะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถสวยสภาพงามๆครับ ชมเช็คตรวจสอบดูได้นะครับ รูปมีเยอะนะครับ สำหรับคนที่ชอบและสนใจนะครับ ก็ลองชมรูปไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับผมก็นำเสนอไว้ก่อนนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกลองตัดสินใจดูนะครับ หลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะรถมันลึกแล้ว ปีประมาณนี้ราคาแบบนี้เหรอครับเขาเรียกว่าตอนนี้น่าจะขายสภาพนะครับ ถ้าคนชอบและเข้าใจนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มครับ บางคนบางท่านอาจจะบอกราคานี้ไปเล่นรถปีใหม่ๆ พวก Altis หรือพวก Vios อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ต้องแจ้งว่าขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ คันนี้มันทรงหรูนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจก็พอจะตอบโจทย์ได้ครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ รูปมีเยอะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ดูรูปต่อได้เลยนะครับ